พี่แก้วดูแบ๊วที่สุดในกลุ่มเลยอะแบบว่า ดูนอน <laughs> นอนพี่แก้ว <laughs>
จริงๆวันนั้นที่โมบายโทรมาในรายการ The Star ก็ค่อนข้างแปลกใจว่า เอ๊ะ น้องมันคงคิดถึงเราเป็นพิเศษเลยโทรหาอะไรเงี้ย ตอนแรกก็แอบหลงตัวเองไปนิดนึงว่าว่าน้องคงคิดถึงเรามากอะไรอย่างงี้ แต่ว่า ไม่ใช่นะคะ <laughs> แต่ว่าได้ทำให้น้องภารกิจสำเร็จก็ดีใจมากที่ ที่ทำให้ น้องชนะปูเป้ ร้องยากไหม กมบปฟกคืออะไร กมบปฟก เป็นแฟนกันใช่ไหมกมบ ใคร
คิดถึงพี่แก้วไหมคะ คิดถึงค่ะพี่แก้ว จะวันที่หนึ่งแล้วเราไปเที่ยวกันเถอะค่ะ เย้
จริงเราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะเมื่อวาน
Really I love you. 너무 사랑했으니까 그런 거야. 잊고 싶어도 잊지 못하니까 그래서 널 잊고 싶은 거야. 진심으로 I love you. 널 사랑했던 만큼 더 힘든 거야.